ประนอมกาญจนบุรีเป็นเมืองด่าน ตะวันตกของประเทศ ถ้าไม่มีกาญจนบุรีเขาบอกสยามไม่รอด มีคำกล่าวคำหนึ่งกาญจนบุรีทางรอดแห่งสยาม ท่านอาจารย์ศิวการปทุมสูตรผู้เป็นครูบาอาจารย์ของเรา จะมากล่าวเบิกโรง ภูมิเมืองกาญจน์เกียรติภูมิเมืองกาญจน์นะคะ ทุกท่านคะเราต้อนรับด้วยเสียงปรบมือดังๆค่ะครูของคนเมืองกาญจน์ค่ะ
ในเช้าอันเปล่าว่าง เมื่อมองรุ่งรางอันว่างเปล่า หมอกยังหนาฟ้ายังมีเมฆสีเทา โลกเช้าของชาวชนยังเฉยชา ควันขโมงโรงงานในย่านถิ่น ค้างมลทินบนใบไม้ใบหญ้า เป็ดไล่ทุ่งรุกไล่ทางกระยางนา น้ำในคูล้างหน้าไม่ได้แล้ว ไม่ใช่เฉพาะ ถิ่นกาญจนบุรี ในละแวกวิถี ภูมิภาคชาวชนของชนบท อนาคตที่ ถูกรุกไล่ ด้วยอดีตที่ไม่เดินทาง เราก็หวังว่า สายน้ำที่ไหลผ่านแควน้อย คล้อยไหล สายน้ำที่ไหลผ่านแควใหญ่ใสเย็น รวมกันเป็นแม่กลองณ ภูมิถิ่นกาญจนบุรี จะเป็น วิถี ที่เปลี่ยนผ่านได้เสียที เปลี่ยนผ่านจาก สายธาร ที่เรา เคยชื่นเคยช่ำ แล้วคลุกเคล้าด้วยความเปื้อนดำ
ผู้บริโภคนี่นะครับ
ขมุกขมัว
มันก็มีกฎหมายอยู่
ไม่ใช่เฉพาะใน
เรามี พี่น้องนะคะนักวิชาการผู้แทนชุมชนต่างๆที่มารวมตัวกันเป็นกลุ่มภูมิเมืองกาญจน์ก็จะนำเสนอประเด็นต่างๆเหล่านี้ ขณะนี้ผู้แทนพรรคการเมืองที่มาถึงแล้วถ้าดิฉันกล่าวผิดพลาดประการใดนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ ท่านผู้แทนพรรคภูมิใจไทย ผู้แทนพรรคเสรีรวมไทย ผู้แทนพรรคก้าวไกล และผู้แทนพรรคพลังประชารัฐ นะคะ ถ้ามีมาเพิ่มอีกน้องช่วยบอก แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้แทนพรรคการเมือง มานั่งพักที่เก้าอี้ขาวๆตรงนี้ได้เลยนะคะ เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนต้องขอบพระคุณ กาญจนบุรีมีจุดแข็งอย่างหนึ่งค่ะทุกท่านคะ คือพี่น้องสื่อมวลชน กลุ่มสื่อมวลชนของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ทั้งกลุ่ม สื่อเพื่อสุขภาพ กลุ่มสื่อเพื่อการท่องเที่ยว วันนี้สมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีทำงานอย่างแข็งขัน ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ
ในเรื่องของการศึกษานะครับณขณะนี้เนี่ยถือว่าเป็นภาวะวิกฤต ระดับประเทศที่ ส่งผลให้ด้านการศึกษา จากข้อมูลเนี่ยทำให้เกิดผลกระทบกับนักเรียนในระดับจังหวัด ทั้งการเรียนรู้ถดถอย ครอบครัวยากจนเพิ่มขึ้น เด็ก ออกกลางคันทำให้เกิดปัญหาการสูญเสียเด็กไทยทั้งรุ่น การ ส่งต่อความยากจน ข้ามรุ่นไป ในภาวะวิกฤตปัญหาและผลกระทบกับนักเรียนในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย อาจจะแยกได้ออกเป็นสองส่วน ส่วนแรก เป็นจากนักเรียนทั้งหมดในปี 2565 เนี่ย 117,574 คน เป็นนักเรียนยากจนซะ